ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ญาติโยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม สี่ค่ำเดือน สิบเอ็ด วันนี้ในวัดต่างๆที่มีญาติโยม ไปทำบุญถวายผ้ากฐิน ก็คงจะมีการ จัดงานเกี่ยวกับ การถวายผ้ากฐิน พระภิกษุ ก็จะได้รับประโยชน์ได้รับอานิสงส์จากการกรานกฐิน ญาติโยมทั้งหลายก็ได้รับประโยชน์ได้รับบุญจากการเจริญกุศลด้วยการถวายทานเป็นต้น ทุกวันนี้เวลาที่ญาติโยมทั้งหลาย เข้าวัดฟังธรรม ญาติโยมก็จะได้ บุญหลายอย่างตั้งแต่เดินเข้ามาภายในวัด ได้กราบไหว้บูชาสักการะ องค์พระพุทธปฏิมา ได้มีการถวายทานการรักษาศีล แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธ มักจะได้รับข้อมูล ที่รวดเร็วกว่าสมัยก่อนก็คือ สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น ช่องทางของ YouTube Facebook TikTok ช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆข้อมูลที่ได้รับก็มีทั้ง ถูกตรงตาม หลักคำสอน บางครั้งก็ ผิดไปจากหลักคำสอน ที่นำเรื่องนี้มาประรบให้ฟังก็เพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้มีญาติโยม อุบาสิกาท่านหนึ่งสอบถาม เนื่องจากว่าได้มีโอกาสไปร่วมเจริญกุศล บูชาสักการะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นบริโภคเจดีย์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ พุทธเมตตาทับใต้ ซึ่งเป็นที่ดินของมูลนิธิ พุทธบริษัทรักษาธรรมวินัยเป็นมูลนิธิเครือข่าย พุทธบริษัทรักษาธรรมวินัย ญาติโยมก็ถามว่า ท่านอาจารย์โยมจะสมาทานศีลห้าดีไหม เพราะมีพระภิกษุ บางรูปบางท่านท่านบอกว่า ถ้าโยมสมาทานศีลห้าแล้ว ไม่สามารถรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยไม่ควรสมาทาน เพราะว่าการที่เราสมาทานเราต้องมั่นใจว่าเราจะรักษาได้ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะรักษาได้ก็ไม่ควรสมาทาน อาตมาก็เลยบอกไว้ว่าไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปฟังหรอกแบบนั้น เพราะอะไร ไม่มีสอนไว้ในพระไตรปิฎก ญาติโยมทั้งหลายลองไปเปิดอ่านในพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะอยู่ในชั้นของพระบาลี หรือ ในหนังสือที่มีการแปลความของอรรถกถา ที่มีการอธิบายในเนื้อความที่ ยังไม่แจ่มแจ้งให้ปรากฏชัดเจน ถ้าหากว่าญาติโยมทั้งหลายลองไปอ่าน จะไม่มีข้อความใดเลยที่บอกให้ญาติโยม ไม่ต้องสมาทานศีล มีแต่ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม การประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็คือการทำอะไรก็ตามที่เหมาะควรแก่การเจริญกุศลให้เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ ฉะนั้นในวันนี้ก็เลยนำ เรื่องราวข้อมูลที่เกี่ยวข้อง กับการสมาทานศีลของบุคคลคนหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลโยมมากล่าวให้ฟัง เผื่อว่าญาติโยมจะได้มีช่องทางมีแนวคิด ในการในการที่จะเจริญกุศล ถามญาติโยมนิดหนึ่งว่า การที่ญาติโยมสมาทานศีล รับสรณคมและสมาทานศีลห้า โยมจะรู้ได้อย่างไรว่า เราจะตาย ก่อนที่จะล่วงศีล หรือเราจะล่วงศีลก่อนตาย รู้ไหมว่าเอ๊ะถ้าเรารับศีลห้าไปนะ เราต้องผิดศีลแน่กว่าเราจะตายเนี่ยเราผิดศีลแน่ ทำไมเราไม่คิดบ้างว่าเราอาจจะตาย รับศีลแล้วอาจจะตายด้วยโรคอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ มันมีโอกาสที่เราเป็นผู้มีศีลก่อนตายก็ได้ หรือ ทำผิดศีลทุศีลก่อนตายก็ได้ แต่คราวใดก็ตามที่เราได้ถึงสรณคมเป็นบุญตั้งแต่ถึงสรณคมแล้วนะ ถามว่าเวลาที่โยมรับศีลเนี่ยโยมเข้าถึงสรณคมก่อน หรือสมาทานศีลอย่างเดียว ถึงสรณคมก่อนนะ ถ้าโยมผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งสรณคมของโยมขาดไปด้วยไหม ไม่ขาดสมมติว่าโยมรับสรณคมจบแล้วก็สมาทานศีลจบ แต่ภายหลังมาเกิดมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เราล่วงศีล ศีลของเราขาดนะแต่สรณคมของเราไม่ขาด แสดงว่าบุญเกิดขึ้นตั้งแต่รับสรณคมแล้ว นั้นในวันนี้ก็จะได้นำข้อมูลที่ปรากฏอยู่ใน หลักฐานคัมภีร์แต่ข้อมูลนี้อยู่ในชั้นของอรรถกถา ซึ่งมีการอธิบาย เกี่ยวกับการเจริญกุศล นะ คำว่า ข้อมูลอยู่ในอรรถกถาเพราะเป็นรายละเอียดที่อธิบายแต่ข้อความที่มีการ ตรัส แสดงธรรมของพระพุทธเจ้า กับมานพ นามว่าชัตตมานพเนี่ยเป็นข้อความที่อยู่ในพระบาลี เรื่องมีอยู่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันกรุงสาวัตถี สมัยนั้นมีมานพพราหมณ์ชื่อฉัตตะ เป็นบุตรที่ได้มาโดยยากของพราหมณ์คนหนึ่งในเสตพยนคร มานพนั้นก็เจริญวัยแล้วบิดาก็ส่งไปอุกกถนคร เรียนมนต์และวิชาทั้งหลาย ในสำนักของพราหมณ์ชื่อโปกขรสาติ ไม่นานนักก็สำเร็จการศึกษาในศิลปะพราหมณ์ เพราะเป็นผู้มีปัญญาและไม่เกียจคร้าน เขากล่าวกับอาจารย์ว่ากระผมศึกษาศิลปะในสำนักของท่านอาจารย์แล้ว กระผมจะให้ทักษิณาค่าบูชาครูแก่ท่านอาจารย์อย่างไร ค่าครู อย่างเราในยุคสมัยนี้เวลาที่เราจะส่ง ลูกหลานไปเรียนยัง สถานศึกษาต่างๆเนี่ยเขาจะมีค่าเทอมใช่ไหม มีค่าเทอม เราก็ต้องจ่ายค่าเทอมให้กับ ครูอาจารย์ ในสถานศึกษานั้นก่อนเขาถึงจะรับลูกรับหลานของเราไปสอน แต่สมัยก่อนโยมเรียนก่อน เรียนสำเร็จ ค่อยตอบแทนค่อยจ่ายค่าบูชาครู แล้วแต่ว่า ธรรมเนียมประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างไร อาจารย์เมื่อลูกศิษย์ถามก็เลยกล่าวว่าธรรมดาทักษิณาค่าบูชาครู ต้องพอเหมาะแก่ทรัพย์สมบัติของอันเตวาสิก คือเขาจะรับ ค่า นะบูชาครูหรือค่าเขาเรียกว่า เสียเวลาในการสอนเนี่ย ไม่ใช่ รับเท่ากันหมดนะ แต่ถ้าโยมส่งลูกไปเรียนเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนก็จะมี ค่าเทอมเนี่ยเท่ากันนะ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ว่ามี รายการอะไรพิเศษอยู่ในนั้น แต่ว่าครูในสมัยก่อนเขาจะเรียกค่าตอบแทนจากลูกศิษย์ตามฐานะของลูกศิษย์ ถ้าลูกศิษย์จนก็รับน้อยถ้าลูกศิษย์รวยก็รับเต็มอัตรานะก็คือค่าเล่าเรียน สูงสุดเท่าไหร่ก็รับไปตามนั้น อาจารย์ก็เลยบอกว่าเจ้าจงนำกหาปณะมา หนึ่งพัน กหาปณะ ชตะมานพก็กราบอาจารย์แล้วก็กลับไปเสตพยนคร ไหว้มารดาบิดา มารดาบิดาก็ชื่นชมยินดีทำการต้อนรับ เขาก็เล่าเรื่องให้บิดามารดาฟัง กล่าวว่าโปรดให้ของที่ควรจะให้แก่ฉันเถิด ฉันจะให้ค่าบูชาครูในวันนี้แหละแล้วก็กลับมา มารดาบิดากล่าวกับเขาว่าลูกวันนี้ค่ำแล้วพรุ่งนี้ค่อยไป แล้วก็นำกหาปณะทั้งหลายออกมามัดเป็นห่อเตรียมไว้ แต่การตระเตรียมการของมานพกับพ่อแม่เนี่ยอยู่ในสายตาของพวกโจรนะ โจรก็เลยคิดว่าถ้านายคนนี้เดินทางนำเงินไปให้อาจารย์ เราจะไปดักในหนทางแล้วก็ฆ่าเด็กคนนี้ ฉะนั้นในเวลาใกล้รุ่งเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จออกจากมหากรุณาสมาบัติทรงตรวจดูโลกอยู่ ทรงเห็นฉัตตมานพจะดำรงอยู่ในสรณะและศีล ถูกพวกโจรฆ่าตายแล้วไปเกิดในเทวโลก มาจากเทวโลกกับวิมานเขาและบริษัทที่ประชุมกันในที่นั้นจะตรัสรู้ธรรม พระองค์จึงเสด็จไปล่วงหน้าประทับนั่งอยู่ณโคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ตรงทางที่มานพจะไป กำลังจะบอกว่า เด็กคนนี้แกไม่ได้นับถือพุทธโยม แกเกิดในตระกูลพราหมณ์ ทั้งชีวิตของแกเนี่ยไม่รู้จักสรณะไม่รู้จักศีลห้า กำลังจะบอกว่าการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแม้ชั่วชั่วระยะเวลาเล็กน้อยเนี่ยก็มีคุณแก่บุคคลคนนั้น โยมสมาทานศีลจะรักษาได้ตลอดชีวิตหรือไม่ได้แต่ตอนที่โยมสมาทานบุญเกิดขึ้นกับโยมแล้ว เหมือนนายคนนี้ มานพนั้นก็ถือเอาทรัพย์ค่าบูชาอาจารย์ไปจากเสตพยนครมุ่งหน้าไปอุกกถนคร เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในระหว่างทาง จึงเข้าไปเฝ้าแล้วก็ยืนอยู่ แกก็ไม่ได้ทำความเคารพอะไรนะเพราะว่าแกไม่ได้นับถือ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าเธอจักไปไหน ก็กราบทูลว่าข้าแต่ท่านพระโคดม ข้าพระองค์จักไปอุกกถนครเพื่อให้ทักษิณาข้าบูชาครู แก่โปกขรสาติพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ของข้าพระองค์ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามานพ เธอรู้สรณะสามและศีลห้าหรือไม่ ก็มีการสนทนากัน ระหว่างพระผู้มีพระภาคเจ้ากับมานพ รู้จักสรณะสามไหมรู้จักศีลห้าไหม มานพก็กราบทูลว่าข้าพระองค์ไม่รู้สรณะสามและศีลห้าเหล่านั้นว่า มีอย่างไรและเป็นอย่างไร แสดงว่าคนไม่รู้จักศีลห้า เขาจะรักษาศีลห้าไหมโยม เขาก็คงจะไม่ได้รักษาละแต่ว่าเขาจะฆ่าสัตว์หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เมื่อเขาไม่รู้จักว่าสรณะเป็นอย่างไร ศีลห้าเป็นอย่างไร โอกาสที่เขาจะเข้าใจ ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมีคุณมีประโยชน์กับตนก็ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ มานพก็เลยกล่าวไว้ว่าตนเองไม่รู้จักศีลห้า พระองค์ก็เลยตรัสว่า มานพเธอจะเรียนวิธีถึงสรณะก่อน นะ บอกจะเรียนไหมวิธีการถึงสรณะ มานพก็ทูลเขาว่าสาธุข้าพระองค์จักเรียน ขอพระองค์ตรัสบอกเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงวิธีถึงสรณะ เป็นประพันธ์คาถาอันสมควรแก่อัธยาศัยของมานพ จึงได้ตรัสคาถาว่า บรรดาผู้กล่าวสอนผู้ใดเป็นผู้ประเสริฐในมนุษย์เป็นศากยมุนีเป็นผู้จำแนกธรรม ผู้ทำกิจเสร็จแล้วผู้ถึงฝั่งแล้ว พรั่งพร้อมด้วยพละและวิริยะ เธอจงเข้าถึงผู้นั้นผู้เป็นสุคตเพื่อเป็นสรณะ กำลังจะบอกว่าให้ถึงพระองค์ว่าเป็นสรณะ อันนี้ชี้มาที่ตัวอาตมาเนี่ยโยมเกียรติจะไปเข้าใจว่าเป็นพระพุทธเจ้านะเดี๋ยวจะหาว่าอ้าววันนี้ทำไมมายกตน ว่าเป็นพระพุทธเจ้าไปซะนี่นะ ก็เรียกว่าประกอบการแสดงเฉยๆนะ เธอจงถึงธรรมที่สำรอกราคะไม่หวั่นไหวไม่เป็นที่เศร้าโศกเป็นอสังขตธรรมไม่วิปริตไพเราะคล่องแคล่วจำแนกไว้ดีนี้เพื่อเป็นสรณะนี่บาทคาถาที่สอง คาถาที่สองเป็นการบอกให้มานพถึงพระธรรมเป็นสรณะ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวทานที่ถวายในท่านเหล่าใดว่ามีผลมาก ท่านเหล่านั้นคืออริยบุคคลสี่คู่ผู้สะอาด เป็นบุคคลแปดผู้เห็นธรรมเธอจงเข้าถึงพระสงฆ์นี้เพื่อเป็นสรณะ คาถาที่สามบอกให้มานพถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ มานพ พอแกได้ยินได้ฟังแบบนั้นน่ะแกก็ เข้าถึง พระองค์ว่าเป็นสรณะนะ มีใจเลื่อมใส ตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลายด้วยความเป็นผู้มีจิตตุบาทเป็นไปว่าข้าพเจ้าถึงสรณะ การถึงสรณะจะเปล่งวาจากล่าวก็ได้โยม แต่ว่าจุดสำคัญก็คือใจของผู้นั้นจะต้องเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัย แล้วเข้าถึงคุณของพระรัตนตรัยนั้นว่าเป็นที่พึ่ง โดยกำหนดคุณพระรัตนตรัยและตั้งอยู่ในศีลทั้งหลาย ด้วยอธิษฐานศีลห้า ตามในที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้นั้น ก็คือมีการ กล่าว ให้ มานพได้ฟังแสดงว่าการรับสรณคมและศีลเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล และพระองค์ก็เป็นผู้ให้ศีลเองด้วยนะ ให้สรณคมเองให้ศีลเอง ในคราวที่ มานพนี้ รับสรณะเสร็จ กำลังเดินระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยตามในนั่นแหละพวกโจรก็กรูกันมาที่หนทาง มานพไม่ใส่ใจพวกโจรเหล่านั้น เดินระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอย่างเดียว แสดงว่าจิตใจของแกเข้มแข็งมากนะทั้งทั้งที่ไม่เคยรับสรณคมมาก่อนไม่รู้จักศีลห้ามาก่อน แต่พอได้ยินได้ฟังเนี่ยก็เกิดความเลื่อมใส เวลาที่ญาติโยมทั้งหลายถึงสรณะ และเราก็ใคร่ครวญถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ใจของเราก็จะเกิดความศรัทธาเลื่อมใสมีปัญญาประกอบเข้าไปใน คราวนั้นๆ ในบรรดาโจรเหล่านั้นโจรคนหนึ่งก็ยืนซ่อนในระหว่างพุ่มไม้ยิงด้วย ลูกธนูอาบยาพิษแทงอย่างฉับพลัน ทำให้เขาสิ้นชีวิต แล้วก็ฉวยเอาห่อกหาปณะหนีไปพร้อมกับพวกสหายของตน ก็เอาเงินที่มานพเตรียมจะ นำไปบู นำไปให้กับอาจารย์เพื่อเป็น ค่าบูชาอาจารย์นะพันหนึ่งนะ ได้เงินไปพันหนึ่งแต่ว่ามานพนั้นก็ตายทันทีเลยโยม เกิดในวิมานทองสามสิบโยชน์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเหมือนหลับแล้วก็ตื่นขึ้น มีอัปสรหนึ่งพันนางแวดล้อมมีอัตภาพประดับด้วยเครื่องประดับหนักหกสิบเล่มเกวียน มีรัศมีวิมาน รัศมีของวิมานนั้นแผ่ไปกว่ายี่สิบโยชน์ กำลังจะบอกโยมว่า นายคนนี้ รับสรณคมและสมาทานศีล ผิดศีลก่อนตายหรือตายก่อนที่จะผิดศีล เออตายก่อนนะ ฉะนั้นเวลาที่โยมสมาทานศีลไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะรักษาได้หรือไม่ได้ เพราะตอนนั้นเราตั้งใจจะรักษา ความตั้งใจที่จะรักษาเนี่ยเป็นบุญที่เกิดขึ้นกับเราแล้ว ใครจะรู้ว่าใจของเราจะเข้มแข็ง หรือไม่เข้มแข็งคนอื่นรู้ไม่ได้หรอก แต่เมื่อเราได้สมาทานยึดถือว่าเราจะประพฤติปฏิบัติอาจจะทำให้เราที่ไม่เคยเข้มแข็งในการรักษาศีลอาจจะเข้มแข็งขึ้นมาก็ได้ ฉันสมาทานได้เลยโยมไม่ต้องไปกังวลนะว่ามันจะรักษาได้หรือไม่ได้นะ ครั้งนั้นพวกมนุษย์ชาวเสตพยนครเห็นศพมานพจึงไปเสตพยนครบอกแก่มารดาบิดาของมานพนั้น พวกชาวบ้านอุกถะก็ไปอุกถนครบอกแก่โปครสาติพราหมณ์ มารดาบิดาของมานพนั้น พวกญาติและมิตรและโปครสาติพราหมณ์พร้อมด้วยบริวารทราบเรื่องนั้นแล้ว มีน้ำตาไหลอาบหน้าร้องไห้ไปยังสถานที่นั้น แสดงว่ามานพเนี่ยเป็นที่รักของชนทั้งหลายนะน่าจะเป็นคนที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อยเป็นคนขยันหมั่นเพียร มีความฉลาดหลักแหลม จึงเป็นเหตุให้ผู้คนที่รู้จักเนี่ยเศร้าโศกเสียใจถึงในคราวที่ มานพนี้ตายจากไป ชาวเสตพยะชาวอุกถะและชาวอิจฉานังคละมาประชุมกันเป็นจำนวนมาก ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระดำริว่าเมื่อเราไป ชตะมานพเทพบุตรจะมาไหว้เราจะลงมาจากเทวโลกและมาไหว้พระองค์ เราจักให้เขาผู้มาแล้วกล่าวถึงกรรมที่ทำไว้ ให้ทำผลแห่งกรรมให้ประจักษ์แล้วเราจักแสดงธรรม มหาชนจักบรรลุธรรมด้วยอาการอย่างนี้ ครั้นมีพระดำริแล้ว พร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่เสด็จเข้าไปยังสถานที่นั้น ประทับนั่งเปล่งพุทธรังสีมีสีหกประการอยู่ณโคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ครั้งนั้นแม้ชตะมานพเทพบุตรก็ตรวจดูสมบัติของตนทบทวนเหตุแห่งสมบัตินั้น เห็นการถึงสรณะและการสมาทานศีลก็เกิดความประหลาดใจ เกิดความเลื่อมใสมากในพระผู้มีพระภาคเจ้า ก่อนหน้าแกไม่รู้จักสรณคม ก่อนหน้าแกไม่รู้จักศีลห้า พอแกตายไปเกิดเป็นเทพบุตรแกก็ระลึกว่าแกทำบุญอะไรไว้ ปรากฏว่าบุญที่แกทำคือการถึงสรณะและการสมาทานศีล ถ้ารู้แบบนี้โยมว่าอะไรก็ตามที่เราได้มาที่มีความพิเศษมันเกิดจากสิ่งนี้เนี่ยเราก็คงจะเลื่อมใสคงจะดีใจเป็นอย่างมาก อันนี้ก็เช่นเดียวกันมานพก็เกิดความเลื่อมใสมากก็คิดว่า เราจะไปถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าและไหว้ภิกษุสงฆ์ในบัดนี้แหละ และจักทำคุณพระรัตนตรัยให้ปรากฏแก่มหาชน เทพบุตรอาศัยความเป็นผู้กตัญญูกระทำบริเวณแห่งป่านั้นทั้งหมดให้มีแสงสว่างเป็นอันเดียวกัน มาพร้อมกับวิมาน ลงจากวิมานปรากฏองค์ให้เห็นพร้อมด้วยบริวารหมู่ใหญ่ เข้าไปหมอบลงแทบพระบาท พระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วยืนประคองอัญชลีอยู่ มหาชนเห็นดังนั้นก็มีความประหลาดอัศจรรย์ว่านี้ใครหนอเทวดาหรือพรหม พากันมาแวดล้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อจะทรงทำบุญกรรมที่เทพบุตรนั้นกระทำแล้วให้ปรากฏ ได้ไต่ถามเทพบุตรนั้นว่า ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวฤกษ์ผุดสะในท้องฟ้าก็ไม่สว่างเหมือนวิมานของท่าน ที่มีรัศมีสว่างมากไม่มีที่เปรียบนี้ท่านเป็นใคร จากดาวดึงส์มาสู่แผ่นดิน วิมานของท่านมีรัศมีเกินยี่สิบโยชน์ตัดรังสีพระอาทิตย์และทำกลางคืนให้เป็นเหมือนกลางวัน วิมานของท่านงามบริสุทธิ์ผุดผ่อง มีดอกปทุมมากมีดอกบุญทริกงาม เกลื่อนกลาดไปด้วยดอกไม้ทั้งหลายงามไม่น้อย คลุมด้วยข่ายทองที่บริสุทธิ์ปราศจากละอองธุลี สว่างอยู่ในอากาศเหมือนดวงอาทิตย์ วิมานของท่านบริบูรณ์ด้วยเหล่าอัปสรผู้ทรงผ้ากำพลสีแดงและสีเหลือง หอมตลบด้วยกฤษณาประยงและแก่นจันทร์ มีผิวพรรณเปล่งปลั่งดังทองเหมือนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เทพบุตรและเทพธิดาจำนวนมากในวิมานนี้หลากหลายวรรณะ มีอาภรณ์ประดับด้วยดอกไม้มีใจแช่มชื่น ทรงอาภรณ์และเครื่องประดับด้วยดอกไม้ทิพย์ คลุมด้วยกรองทอง นุ่งห่มด้วยอาภรณ์ที่เป็นทองโชยกลิ่นหอมลอยไปตามลม นี้เป็นวิบากแห่งกรรมอะไร ท่านเกิดในวิมานนี้ด้วยผลแห่งกรรมอะไร และท่านได้วิมานนี้โดยวิธีใด ท่านถูกเราถามแล้วขอเชิญบอกตามสมควรแก่เหตุด้วยเถิดนี่พระองค์ก็ตรัสถามเทพบุตรนั้น เทพบุตรก็เลยกราบทูลว่า พระศาสดาเสด็จมาพบมนุษย์ในทางนี้ด้วยพระองค์เอง เมื่อจะทรงอนุเคราะห์จึงได้ตรัสสอนชตะมานพฟังธรรมของพระองค์ผู้เป็นรัตนะอันประเสริฐแล้วได้กราบทูลว่า ข้าพระองค์จะกระทำตาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กราบทูลว่า ข้าพระองค์ยังไม่เข้าถึงพระชินะผู้ประเสริฐทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว อันหนึ่ง พระองค์ตรัสสอนว่าจงอย่าฆ่าสัตว์อย่าประพฤติกรรมไม่สะอาดต่างๆผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่สรรเสริญความไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลายเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทีแรก ข้าพระองค์ได้กราบทูลปฏิเสธแต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว อันหนึ่งพระองค์ตรัสสอนว่าอย่าเป็นผู้มีความสำคัญใน ของ ที่เจ้าของไม่ได้ให้ แม้ที่ชนอื่นรักษาไว้ว่าเป็นของควรถือเอา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กราบทูลปฏิเสธ แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว พระองค์ตรัสสอนว่า อย่าได้ล่วงเกินหญิงที่คนอื่นรักษาและภรรยาของชายอื่น นั่นเป็นสิ่งไม่ประเสริฐข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กราบทูลปฏิเสธแต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว พระองค์ตรัสสอนว่าอย่าได้กล่าวเรื่องไม่จริงโดยประการอื่น ผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่สรรเสริญมุสาวาทเลยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรกข้าพระองค์ได้กล่าวว่าไม่รู้แต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว พระองค์ตรัสสอนว่าจงงดเว้นน้ำเมาทุกชนิดซึ่งเป็นเครื่องให้คนปราศจากสัญญาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทีแรก ข้าพระองค์ได้กราบทูลปฏิเสธแต่ภายหลังได้กระทำตามพระดำรัสของพระองค์อย่างนั้นทีเดียว ข้าพระองค์นั้นถือสิกขาบทห้าในศาสนานี้ ปฏิบัติในธรรมของพระตถาคต ได้ไปยังทางสองแพร่งท่ามกลางพวกโจร พวกโจรเหล่านั้นได้ฆ่าข้าพระองค์ที่ทางนั้นเพราะโภคะเป็นเหตุ ข้าพระองค์ระลึกถึงกุศลนี้เพียงเท่านี้กุศลอื่นนอกจากนั้นของข้าพระองค์ไม่มีแกยืนยันนะ บุญอย่างอื่นไม่มีนะ บุญที่แกทำตอนนั้นคือการถึงสรณคมและสมาทานศีลห้า ด้วยกรรมอันสุจริตนั้นข้าพระองค์จึงเกิดในหมู่เทวดาชาวไตรทิพย์พรั่งพร้อมด้วยสิ่งที่ปรารถนา ขอพระองค์โปรดดูวิบากแห่งการสำรวมเพียงชั่วครู่ชั่วยาม เนี่ยกำลังจะบอกว่าโยมสมาทานไปเถอะศีลนะชั่วครู่ชั่วยามก็เกิดผลเกิดประโยชน์ ด้วยการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม คนเป็นอันมากผู้มีกรรมต่ำทรามมองดูแล้วก็ชื่นชมต่อข้าพระองค์เหมือนเป็นคนรุ่งเรืองด้วยยศ ขอพระองค์โปรดทอดพระเนตรเถิดข้าพระองค์ถึงสุคติและถึงความสุขด้วยเทศนาเล็กน้อย ส่วนเหล่าสัตว์ผู้ที่ฟังธรรมของพระองค์ติดต่อกัน เห็นทีจะสัมผัสพระนิพพานอันเป็นแดนเกษมเป็นแน่ โยมฟังเป็นปีๆแล้วนะมีโอกาสแล้วนะเนี่ยเทวดาเขาบอกเองนะเนี่ย กรรมที่ทำในธรรมของพระตถาคตแม้เล็กน้อยก็มีวิบากใหญ่ไพบูลย์โปรดทอดพระเนตรเถิดเพราะเป็นผู้ได้ทำบุญไว้ ชาตะเทพบุตรจึงเปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วแผ่นปฐพีเหมือนดวงอาทิตย์ คนพวกหนึ่งประชุมปรึกษากันว่ากุศลนี้เป็นอย่างไร พวกเราจะประพฤติกุศลนั้นอย่างไร พวกเรานั้นได้ความเป็นมนุษย์แล้วพึงปฏิบัติมนุษยธรรม อยู่อย่างผู้มีศีลตลอดไปเถิด พระศาสดาทรงมีอุปการะมากทรงอนุเคราะห์อย่างนี้ เมื่อข้าพระองค์เป็นเช่นนั้นคือจะถูกฆ่า ได้เสด็จไปแต่ยังวัน ข้าพระองค์นั้นเป็นผู้เข้าถึงพระผู้มีพระนามอันเป็นสัจจะ ขอพระองค์โปรดอนุเคราะห์เถิดพวกข้าพระองค์ทั้งหลายขอฟังธรรมแม้อีก ชนเหล่าใดในศาสนานี้ละกามราคะและอนุสัยคือภวราคะ ละโมหะได้ขาดชนเหล่านั้นย่อมไม่ต้องนอนในครรภ์คือเกิดอีกเพราะถึงพระนิพพานเย็นสนิทแล้ว เมื่อเทพบุตรกราบทูลอย่างนี้ พระองค์ก็เลยแสดงธรรมให้กับบริษัทนั้นฟังนะ ในคราวที่พระองค์ ตรวจดูอัธยาศัยของเทพบุตรและบริษัทที่ประชุมกันในที่นั้น ก็ทรงแสดงอนุปุพพีกถา มีทานศีลสวรรค์นะ อาทีนวะ และก็การออกจากกาม แล้วก็ประกาศพระธรรมเทศนาที่ยกขึ้นแสดงเองคืออริยสัจสี่ จบเทศนา เทพบุตรและมารดาตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล และมหาชนหมู่ใหญ่ได้บรรลุธรรม อันนี้ก็เป็น เรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกในวิมานวัตถุโยม ข้อความที่พระองค์ ตรัสถาม เทพบุตรและเทพบุตรกราบทูลพระองค์เนี่ยอยู่ในชั้นพระบาลี ส่วนข้อความที่อธิบายรายละเอียดอยู่ในชั้นอรรถกถาแต่ในฉบับมหามกุฏเนี่ยนำมาแปลแล้วก็ บันทึกไว้ ร่วมกันนะทั้งบาลีทั้งอรรถกถา ญาติโยมทั้งหลายที่สนใจในการศึกษาพระไตรปิฎก ต้องการรู้รายละเอียดที่ชัดเจนยิ่งขึ้นไปก็สามารถ เปิดอ่านได้โยมนะ มาที่วัดก็ได้นะมีหลายชุดสี่สิบกว่าชุด หรือโยมจะดูในแอปพลิเคชันพระไตรปิฎกนะก็มีหลากหลาย แอปพลิเคชันก็สามารถไปเปิดดูได้ ฉะนั้นคำถามที่โยมถามเมื่อคืนนี้ว่า ควรที่จะสมาทานศีลไหมเพราะกลัวว่าจะรักษาศีลไม่ได้ควรทีเดียวโยม สมาทานไว้เลยนะ จะรักษาได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจแต่ให้ตั้งใจไว้ก่อนว่าเราจะรักษาศีลเพียงแค่นี้บุญกุศลก็เกิดขึ้นกับเราและเป็นประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลาย ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จะได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาตามกาลอันควรก็ดีที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจปรารภไว้ดีแล้ว จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ก่อนรับพรฮะวันนี้โยม ก็ทำบุญอุทิศให้กับโยมมาร์ทนะโชเฟอร์ คนขับรถวัดเขาสนามชัยก็ได้เสียชีวิตไปด้วย อาการป่วยไข้ แล้วก็ตั้งใจทำบุญเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชนก็นิมนต์พระภิกษุนะครับ สวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียในการ กล่าว